สวัสดีจ้าพบกับ Mali Learning พาลุยครับ Mali phaluy นะครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกับบรรยากาศบ้าน เขตรอยต่อบุมกูดโคกโปงเด้อค่ะเด้อ <laughs> มาชมสวนสัตว์เล็กๆกันครับผม เป็นสมบัติกำนันทองเพิ่นสร้างไว้ให้เนาะค่ะที่หม่องนี้เพิ่นก็บริจาคให้วัดเนาะครับเนาะได้บุญสาธุไปนำกันครับผม พาไปเลยลุยครับผมวัฒนธรรมไทย สร้างไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาดูเลย พายางพาชมค่ะพี่น้อง <laughs> สุดยอดเลยครับผม เห็นหมองนี้แล้วคิดฮอด หนังเรียงหนึ่งเนาะครับเนาะ หนังเรื่องละครห้องหุ่นค่ะพี่น้อง เห็นแล้วคิดฮอดเลย มีถึงหมาป่าของเราเนาะครับเนาะ มีวิธีชาวนาพี่น้อง สุดยอดเลย มีเกวียนพร้อมเรียบร้อย มีชาวนงชาวนา มีควายด้วย มีแม่เฒ่า กับผู้สาวกับผู้บ่าวตำเขาเนาะค่ะนี่เขาเอิ้นว่าโคกมองเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เรียกว่าโคกมองเสร็จแล้วก็ย้ายก็มาฟัดเขาเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง กำนันทองเพิ่นเพิ่นขี่ม้าอยู่พี่น้อง เพิ่นขี่ม้าอยู่เนาะค่ะนะนี่เห็นไหมครับผม สุดยอดเลย นี่ค่ะพญาอินทรีของเราสันว่า มีช้างมีม้ามีเสือ โอ้ มีทุกอย่างนะคะ มีงูจง งูไล่งูเหลี่ยมมีลิง ค่ะผม บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับเนาะ บรรยากาศร่มรื่น สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง เยี่ยมยอดครับผม มีหีบครับ มีลิงมีกวางนะครับผม พญาเสือหน่อย <laughs> ตรงนี้คือกำนันทองนะครับ เขาเร่งฝนตก มืดแล้วครับ อันนี้เขาเล็งนะครับ อยากให้ฝนตกนะคะเนาะมันล่างขี้ฝุ่นให้ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาลิเลิร์นิ่งมาลิ พาลุยเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ กิ้วกิ้ว <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะนะสวัสดีค่ะ